ขอบคุณที่สนับสนุนครีมเจลอีฟนะคะ เราได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ จากทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่ากัสเองเนี่ยเป็นคนใช้เองจริงๆเนาะเลยกล้าบอกต่อได้ว่าครีมเจลอีฟเนี่ยดีจริงๆนะคะ ครีมเจลอีฟเนี่ยนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญที่กัสชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือ เวลากัสเป็นประจำเดือนใช่ไหมสิวมันจะขึ้นใช่ไหมคะ ครีมเจลอีฟเนี่ยจะทำให้รอยสิวเนี่ยดูจางลงค่ะ ใครที่ยังไม่มีติดบ้านนะคะ ต้องซื้อเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะคะ ครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะ ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ เราจะมาปฏิรูป ผิวให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ